ความดันสูงฆาตกรเงียบอันตรายถึงชีวิตกิน 4 สิ่งนี้ เตรียมไตวายอัมพฤกษ์ติดเตียง ความดันโลหิตสูงเป็นฆาตกรเงียบที่คนทั่วโลกกว่า 1,000 ล้านคนเป็นเท่าไหร่ถือว่าสูงสูงเกิน 140 90 แล้วถ้าคุณความดันสูงเกิน 140 90 คุณเสี่ยงตายไม่รู้ตัว ความดันสูงทำให้อาจจะมีลิ่มเลือดไปอุดที่ปอดไปอุดที่เส้นเลือดที่ขาก็ได้นะความดันสูงทำให้ไตวาย น้ำตาลในเลือดสูงทำให้ไตวาย สูบบุหรี่ทำให้ไตวาย คุณดื่มเหล้าทำให้ทั้งความดันสูงแล้วก็ไตวาย ดังนั้นความดันสูงทำให้เราตายฉับพลันได้ อยากลดพุงอยากลดความดันรีบขอดูสูตรอาหาร 3 เหรียญของหมอใน Line แอดหมอทำสูตรอาหารไว้ให้ 3 เหรียญเหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงใครอยากได้พิมพ์ว่าลดพุงสัญญาณเตือนว่าความดันสูงมัจจุราชมาเคาะประตู เป็นมัจจุราชที่ฆ่าคนไทยฆ่าคนทั่วโลก ตัวแรกคือโรคหัวใจวายความดันสูงเร่งหัวใจวายไอ้ข้างหลังผมทั้งหลายเนี่ยเวลาที่คุณความดันสูงเหมือนเพื่อนๆเอามือไปบีบสายยางน้ำความดันพุ่งเร็วมันก็ทำให้เยื่อหุ้มผนังหลอดเลือดคุณเนี่ยเกิดการฉีกขาดแล้วก็จะเกิดการซ่อมแซมซึ่งปาสเตอร์ที่ร่างกายเราเอาไปปิดคือแคลเซียมหินปูนตรงนี้มันจะไปตกตะกอนทำให้เกิดคราบในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดตีบ2คุณดื้ออินซูลินดื้ออินซูลินทำให้หลอดเลือดแข็งเพราะขาดเกลือแร่ที่ทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่น1เกลือแร่ลับช่วยให้หลอดเลือดคุณขยายตัว เกลือแร่นี้คือแมกนีเซียมแมกนีเซียมเป็นเกลือแร่ในการผ่อนคลายแมกนีเซียมเป็นสารอาหารที่คนความดันสูงขาดถ้าคุณอยากได้แมกนีเซียมคุณกินผักเขียวๆแบบนี้กินอาหารที่มีแมกนีเซียมจากธรรมชาติสูงๆหรือไปเสริมสารสกัดคือต้องทำทั้งสองขอดูความรู้เรื่องแมกนีเซียมพิมพ์ว่าแมกนีเซียมคุณอยากลดเปอร์เซ็นต์การเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงกินถั่วธัญพืชไม่ขัดสีอยากลดความดันต้องกินข้าวแบบนี้แล้วคุณจะน้ำตาลดี สิ่งที่ผมแนะนำคือถั่วเปลือกอ่อนหลากชนิดเป็นแหล่งกากใยที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดคุณลดไขมันเลวในเลือดคุณทำให้คุณขับถ่ายดีดีมากๆต่อคนที่ความดันสูงกินถั่วพวกนี้ได้ถั่วที่หมอชอบถั่วดำถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วคินัวถั่วลูกไก่ถั่วเลนทิวถั่วขาวเนี่ยช่วยลดไขมันเลวดีมากๆถั่วธัญพืชที่คุณต้องกินคือถั่วธัญพืชออร์แกนิกหมอจะยำกินรวมกันทุกมื้อแทนข้าวขาวหมอมีสูตรถั่วและธัญพืชออร์แกนิกนำเข้าจากประเทศเปรูใครอยากได้สูตรถั่วของหมอนะครับพิมพ์ว่าถั่วอันนี้เป็นอีกหนึ่งธัญพืชที่โคตรดีสำหรับคนอยากลดความดันนั่นก็คือ flaxseed flaxseed ทำไมคนเป็นความดันความอ้วนท้องผูกเป็นวัยทองคนต้องกินเพราะว่า flaxseed มันมีกากใยสูงมากแต่ flaxseed เพื่อนๆต้องไปทุบให้มันแตกนิดนึงแล้วก็เอาไปปั่นโรยกินกับอาหารอะไรก็ได้โรยกินกับโยเกิร์ตก็ดีวันละ1-2 ช้อนโต๊ะซึ่งหมอจะแนะนำเป็น brown flax brown flax จะมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่า golden flax หมอมีสูตร flax ให้ด้วยนะใครอยากได้ก็พิมพ์ว่า flax อยากลดความดันอยากอายุยืนที่ดีมากๆสำหรับความดันชะลอวัยนะเรื่องของการขับถ่ายบำรุงผิวก็คือ cacao nib หรือ cacao ผงออร์แกนิกเท่านั้นนะครับ cacao อะไรที่ไม่ออร์แกนิกอาจจะได้โลหะหนักอาจจะมีสารปนเปื้อนใครที่นอนไม่หลับอยากได้แมกนีเซียมจากธรรมชาติอยากได้สารต้านแก่ฟลาโวนอลจาก cacao อยากได้ไขมันดีต้องเป็น cacao nib อยากเพิ่มไขมันดีอยากลดไขมันเลว cacao ออร์แกนิกดังนั้นใครอยากได้ของดี cacao ออร์แกนิกที่มี certification ของ USDA และ BO Euro BO มันพิมพ์ว่า cacao สิ่งต้อง ห้ามสำหรับคนเป็นความดันสูง ไม่อยากไตวาย สมองเสื่อมเส้นเลือดในสมองแตกหัวใจวายไขมันพอกตับห้ามดื่มและกินล็อตนี้ทั้งล็อตเลย แล้วการที่คุณดื่มสิ่งเหล่านี้น้ำวิตามินหวานๆกาแฟสำเร็จรูป 3 in 1 ดื่มน้ำส้มคุณก็รับฟรุกโตสเข้าไปเต็มๆน้ำผักผลไม้รวมน้ำผลไม้ปลอมน้ำเชื่อมผมไม่ได้บอกว่ากินแล้วจะทำให้คุณตายนะแต่ถ้าคุณใกล้ตายแล้วคุณกินคุณก็จะยิ่งตายเร็วน้ำตาลในเครื่องดื่มทำให้น้ำตาลในเลือดสูงน้ำตาลในเลือดสูงอินซูลินหลั่งมากอินซูลินหลั่งมากตลอดเวลาร่างกายดื้ออินซูลินภาวะดื้ออินซูลินทำให้หลอดเลือดแข็งตัวหลอดเลือดแข็งตัวทำให้ความดันสูงหากลดความดันชาเขียวไม่หวานมีสารแคเทชินหรือว่าสาร EGCG แล้วมันก็มีเป็นสารสกัดด้วยช่วยเร่งระบบเผาผลาญช่วยสู้มะเร็งใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าชาเขียวสาเหตุของโรคความดันสูงไตวายไขมันในเลือดสูงตายฉับพลันก็คือคุณกินน้ำตาลไร้กากใยเร่งตายเร็วผมจะกินล็อตนี้ก็คือน้ำตาลที่มีกากใยแล้วเป็นขนมหวานธรรมชาติก็คือพวกเบอร์รี่อยากหน้าใสหน้าเด็กเหมือนหมอกินเบอร์รี่เยอะๆแต่ไม่ต้องไปกินน้ำเบอร์รี่นะไม่เอาพริกพวกนี้โพแทสเซียมสูงวิตามิน A สูงวิตามิน C สูงวิตามิน K สูงกากใยก็สูงน้ำตาลก็ต่ำอยากลดความดันคุณต้องลดภาวะอักเสบในร่างกายซึ่งวิตามิน C ช่วยลดภาวะอักเสบในร่างกายคุณได้พริกหยวกสีเหลืองวิตามิน C สูงนี่ก็จะมีวิตามิน A ซึ่งวิตามิน C ผมบอกเลยนะกินอาหารเสริมได้แต่อย่าไปกินโดส 1,000 มิลลิกรัมผมจะกินวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติด้วยบำรุงผิวลดภาวะอักเสบในหลอดเลือดเรื่องวิตามินซีใครอยากศึกษาเพิ่มก็พิมพ์ว่าวิตามินซีกากใยมีในสิ่งนี้ที่คนเป็นความดันสูงต้องกินทุกวันเพราะมันมีวิตามินดีอีกหนึ่งสารอาหารที่หลายคนขาดก็คือวิตามินดีแล้วขาดวิตามินดีทำให้ความดันสูงเขาพบว่าคนที่ตายเร็วอายุสั้นจากโรคเรื้อรังคือการที่คุณกินกากใยน้อยกินแป้งขัดสีเยอะและขาดวิตามินดีซึ่งอาหารที่โปรตีนใช้ได้วิตามินดีพอได้แล้วก็กากใยสูงก็คือเห็ดหลายคนกลัวว่าเห็ดมันคือเชื้อราอันตรายไหมเพื่อนกินเห็ดใหม่กินเห็ดที่ไม่ได้เน่าแล้วก็เอาเห็ดไปตากแดดแล้วห้ามเอาเห็ดไปทอดกินเห็ดแทนเส้นแทนข้าวนี่คือสูตรลดน้ำหนักเร่งด่วนลดความดันเร่งรีบคุณจะได้วิตามินดีได้กากใยดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ความดันสูงนอนไม่หลับคุณต้องตากแดดตอนเช้าระดับวิตามินดีคุณจะขึ้นดีกินด้วยตากแดดด้วยบางทียังไม่พอต้องกินเสริมครับเรื่องวิตามินดีหมอบอกเลยว่าสำคัญมากๆกับคนที่เป็นความดันใครอยากศึกษาความรู้พิมพ์ว่า DK กรดไขมันดีที่หลายคนไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องความดันก็คือโอเมก้า 3 มันช่วยปรับสมดุลและลดไขมันเลวในเลือดของคุณได้กินจากเมล็ดแฟลกเมล็ดเจียจากปลาหลากหลายชนิดเอาปลาตัวเล็กๆก่อนปลาตัวใหญ่ๆมันจะมีพวกโลหะหนักเยอะจะมีโอเมก้า 3 สูงแล้วก็มีแคลเซียมธรรมชาติสูงดังนั้นคนที่เป็นความดันสูงไปเช็คระดับโอเมก้า 3 ของคุณด้วยวิธีกินโอเมก้า 3 ก็คือจากอาหารธรรมชาติและอาหารเสริมแล้วเลี่ยงโอเมก้า 6 โอเมก้า 6 มาจากน้ำมันพืชใครที่ใช้น้ำมันขวดเหลืองๆคือแหล่งโอเมก้า 6 ที่ไม่ดีกินของทอดให้น้อยกินปลาตัวเล็กเน้นปลาตัวเล็กดีโอเมก้า 3 เยอะแล้วก็เสริมโอเมก้า 3 ได้จะสกัดมาจากปลาตัวเล็กใครอยากได้ความรู้หรือสูตรโอเมก้า 3 ก็พิมพ์ว่าโอเมก้านะคนที่ติดเค็มระวังให้ดีเตรียมฟอกไตเตรียมเส้นเลือดฝอยแตกเตรียมเส้นเลือดสมองแตกระวังให้ดีคนที่ติดเค็มแล้วคุณความดันสูงคุณอาจจะแลกความอร่อยแลกลิ้นกับสมองไต ตาบอดหัวใจวาย คุณอร่อยเค็มวันละนิดสมองเสี่ยงเสื่อมแตกเสี่ยงตีบในอนาคต คุณติดเค็มวันละหน่อยไตวายเร็วไตเสื่อมเร็ว หมอไม่ได้บอกว่าเกลือไม่ดีเกลือเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่คนที่เป็นความดันสูง แล้วยังกินน้ำปลามื้อละ1ช้อนโต๊ะไม่ work นะฮะ พวกนี้ครับมันทำให้ความดันคุณสูง แล้วคนไทยส่วนใหญ่ไม่กินผักใบ ไม่กินผลไม้ ความดันก็จะยิ่งสูง ดังนั้นลดเค็มลดโซเดียมเพิ่มโพแทสเซียมแมกนีเซียม เพิ่มกากใยเพิ่มวิตามินดี เพิ่มโอเมก้า 3 ใครอยากได้ความรู้หรือสูตรโอเมก้า 3 ที่หมอกินนะฮะ ก็พิมพ์ว่าโอเมก้านะ คุณแอลศักน้องบอกว่านอนหลับยากมากค่ะคุณหมอ สารอาหารช่วยนอนหลับช่วยลดความดันจะมีอยู่ 5 ตัวนะครับ 1. วิตามิน D3 K2 2. แมกนีเซียม chelate bisglycinate หรือ chelate complex 3. รากโสมอินเดียสกัด Ashwagandha root extract นะครับ 4. การใส่แว่นตัดแสงสีฟ้า 5 คือการรับแดดตอนเช้าและตอนเย็น รวมถึงการเดินออกกำลังกายทุกวัน 6. นั่งสมาธิก่อนนอน คือจริงๆ หมอมี 20 ข้อเนาะเรื่องการนอนหลับ ลองเสริมแมกนีเซียมแล้วชีวิตคุณอาจจะดีขึ้น ใครอยากได้แมกนีเซียมตัวไหนก็พิมพ์ว่าแมกนีเซียม ตอนนี้โปรตีนพืชของหมอเสร็จแล้วนะครับ โปรตีนพืชบริสุทธิ์ BioPure Plant Based High Fiber High Protein ที่ไม่มีน้ำตาลและใช้เป็นโกโก้จากฝรั่งเศส มีรสขมกลมกล่อมด้วยหล่อฮังก้วยกับหญ้าหวานใครรอโปรตีนพืชหมออยู่นะครับ เป็นโปรตีนพืชถนอมไต เป็นโปรตีนพืชลดไขมัน เป็นโปรตีนพืชกระตุ้นอิ่ม เป็นโปรตีนพืชกากใยสูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เท่าที่หมอเห็นนะ กากใย 6 กรัมต่อ 1 ซอง โปรตีน 34 กรัมต่อ 1 ซองนะครับ พิมพ์ว่าโปรตีนนะครับ อยากได้ความรู้น้ำตาลตกบ่อยๆทำยังไงดี น้ำตาลตกบ่อยต้องกินกากใยไขมันดี อย่ากินน้ำตาลขัดสี อย่าดื่มน้ำหวาน อย่ากินแป้งขัดสี คือคนที่น้ำตาลในเลือดตกหลักๆ เลยก็คือคุณมีภาวะเบาหวาน แล้วคุณยังติดกินแป้งขัดสี คุณยังติดกินน้ำหวาน คุณยังติดกินคาร์โบไฮเดรตที่มันไร้กากใย เวลาคุณกินคาร์โบไฮเดรตที่มันไร้กากใย น้ำตาลคุณมันก็จะสวิงขึ้นสวิงลงเป็น roller coaster แบบนี้คุณกินปุ๊บน้ำตาลพุ่ง หยุดกินปุ๊บน้ำตาลลง เพราะร่างกายคุณคุมน้ำตาลไม่ได้ ร่างกายคุณมันดื้ออินซูลินอยู่ อินซูลินมันหลั่งตลอดเวลา หลั่งมากเก็บน้ำตาลเข้าเซลล์ก็ไม่ได้ ตับอ่อนก็ต้องทำงานหนักคำตอบคือไปแก้ที่สาเหตุ ไปหาสาเหตุว่าทำไมน้ำตาลคุณตก คุณเป็นเบาหวานไหม เป็นไขมันพอกตับไหม คุณยังดื่มน้ำหวานเยอะๆอยู่ไหม คุณกินขนมหวานเยอะๆอยู่ไหม ต้องไปแก้ที่สาเหตุนะฮะ วิตามินดีคุณต่ำไหม กากใยไฟเบอร์คุณกินไหม ผักผลไม้คุณกินไหมถั่วธัญพืชไม่ขัดสีคุณกินไหม ไขมันดีจากพืชคุณกินไหม โปรตีนเนี่ยคุณกินไหม โปรตีนเนี่ยทำให้คุณอิ่มนาน แล้วก็ทำให้น้ำตาลในเลือดไม่ตก สูตรโปรตีนพืชพิมพ์ว่าโปรตีน อยากหายจากโรคเรื้อรัง อยากมีกลุ่มเพื่อนที่รักสุขภาพ อยากลดพุง ไม่อยากอ้วนจนตาย ไม่อยากกินยาไปจนตาย ไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ไม่อยากเป็นเบาหวานไปจนตาย ไม่อยากโยโย่ คุณอยากจะเปลี่ยนชีวิต อยากจะหายจากโรคเรื้อรังทุกโรค อยากจะมีร่อง 11 หมอมีกลุ่ม VIP นะที่ผมพูดทุกวันเลย ใครที่เอาจริงส่งการบ้านได้ พร้อมเรียน หมอมีกลุ่ม VIP ชื่อว่า IF Master Class แล้วก็ Six Pack Doctor Master Class นะครับที่ผมสอนแล้วก็อัปเดตความรู้เรื่อยๆนะครับไม่ลบคลิปแล้วผมมีโพสต์สูตรอาหาร โพสต์ตอบคำถาม โพสต์บทเรียนมากกว่า 20 ชั่วโมงรวมกัน 2 คอร์สเยอะมากๆ แล้วก็เรียนได้ทุกที่เรียนต่างประเทศก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้ ใครสนใจหมอให้โปรลง 1 คอร์สได้เรียน 2 กลุ่ม ใครอยากมาลุยด้วยกันก็พิมพ์ว่าสนใจ VIP